สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมแพนด้าพารวยนะครับวันนี้อยู่ที่เกม Bounty นะฮะ อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้นะครับผม นะฮะเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ
Nice. Excellent.
หญิงโจรสลัดครับผม scatter ไปตาแรก สวยฮะ เหมือนเดิมครับผม ทุนสองหมื่นนะฮะ ค่อยๆ bet นะผมทีละยี่สิบยี่สิบฮะ เอา ฟรีเนี่ยฟรีป่ะเนี่ย โอ้โห ถามจริงเถอะ โหเข้าไม่ต้องเข้าจะดีกว่านะฮะ โคตรจะเซ็ง
Yes!
เกมนี้ค่อนข้างที่จะเข้ายากจัดนะผม scatter ฮะ
Nice. Excellent.
แต่ก็ลุ้นด้านนอกนะฮะ
Come on.
ลุ้นให้มันยาวๆไปครับผม
Yes!
เย็นๆครับค่อยๆเล่นไปฮะ
Nice.
มันมีอะไรมากผมเทคนิคฮะ แค่ไล่ bet ทีละเล็กละน้อยไปครับผม ไล่ไปสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ bet นะผมแนะนำนะ ให้ผมแนะนำนะ ไปฮะประมาณนี้ฮะ ไม่ต้องรีบร้อน โอ้โหไม่เข้าเลยดิ โอ้ ผ่านไม่เฉย
Yes! Nice.
ไหนซื้อ ไหนไหนซื้อ
Yes! Wow! Nice.
ค่อยๆกดไปค่อยๆกดไป
Yes! Nice.
นาย
Nice.
โอ้โหมันมันไม่ยามไม่มายาวๆอ่ะดิจาน มาดิรอบสอง โอ้พลาดอีกแล้วจาน อยากจะบ้าตายจริงๆฮะ
Yes!
Nice.
Nine. Excellent.
Excellent. Yes!
มาให้หลอกดีใจเฉยนะ scatter เมื่อกี้ แล้วก็จากไป
Nice. Excellent. Yes!
อือหือ
Nice. Excellent.
Excellent.
Yes!
คอยต่อไป ไม่ต้องรีบร้อน
Nice.
หลอกให้ดีใจแล้วก็จากไปนะฮะ scatter นะฮะ
Wow!
สามรอบแล้วนะฮะ
Nice.
แน่
Excellent.
ใครมีเทคนิคดีๆก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะ มีเทคนิคดีๆสูตรดีๆการเล่นดีๆก็คอมเมนต์ได้ฮะ เดี๋ยวผมเอาไปลองดูนะฮะ
Nice.
เอาค้างค้างเอาค้าง โอ้โห เวฟค้างเฉยนะฮะ ล็อกยูทปะเนี่ย
Yes!
ค้างเมื่อกี้
Nice. Yes! Nice.
scatter นี่หายหน้าหายตาเลยนะฮะ
Excellent. Come on!
เวรกรรมสุดๆ
Yes! Nice.
แน่ซึยาวไหมฮะ
Yes!
เบ็ดสี่สิบไป แปดสิบไปฮะ เพื่อความรวดเร็วทันใจนะฮะ รวดเร็วทันใจนะฮะ
Nice. Excellent.
Excellent
Come on.
อื้อหือคูณห้าก็ไม่ไหลนะครับผม ไม่งั้นนี่บลูมเลยฮะ
Wow! Nice. Yes! Nice.
Excellent
Excellent.
Excellent Excellent ลุ้นไปพร้อมๆกันนะผม
Nice.
โอ้ scatter ไม่มาเลยเฮ้ย มารอบเดียวก็หายหน้าหายตาเลยนะฮะ
Nice. Excellent. Yes! Nice. Yes! Nice.
ถามจริงจาน แตกสักบุ้มผมก็พอแล้วนะ เนี่ยดูดิหันมาอีกแล้ว ดูน้องเขาทำดิ
Nice. Excellent.
อยากจะร้องจริงจาน
Yes! Nice. Yes! Nice. Excellent.
โอ้จานมาหน่อยเถอะ scatter อะ เกินไป
Yes!
น้องเขาเกินไปแล้ว
Nice. Excellent.
Yes
Nice.
โอ้โห scatter ไม่เข้าเลย ใครมีเกมดีๆแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะผมจะจัดให้เลยนะครับผม จัดให้แบบเต็ม steam เลยนะฮะ ไม่บวกไม่เลิกครับผม
Yes! Nice. Excellent.
โหน้องเขาไม่มาให้เลยดิ scatter
Wow!
ไหลหน่อยเฮ้ยไหลหน่อยเฮ้ยเออ โอเคมา
On.
อะไรกันครับเนี่ย ไปฮะไม้สองร้อยครับผม ตามมีตามเกิดครับ
Nice. Yes!
โอเคมา สวย
Come on!
น้องเขาไม่ไหลยาวอ่ะดิ
Yes! Wow! Nice.
โอ้ scatter หายเลยครับผม ไม่มาเลยครับ
Wow!
หายแบบหายกริบเลยนะฮะเนี่ย
Nice. Yes!
ถามจริงเถอะ scatter ไปอยู่ไหนวะเนี่ย
Nice. Yes! Nice. Excellent. Come on!
ปืนไม่มาอีก
Yes! Wow!
โอ้ผมว่าน่าจะไม่มาแล้วฮะ scatter ครับผม เดี๋ยวผมลุ้นด้านนอกดีกว่านะฮะ ลุ้นคูณห้าดีกว่านะผม
Nice.
ลุ้นคูณห้าดีกว่านะครับ
Nice.
สวย สองพันหนึ่งร้อย สวย สามพัน
Great job.
แตกห้าพันก็ยังอันนี้นะฮะ ก็ยังไม่ได้ทุนคืนนะ
Nice. Yes! Nice. Excellent.
เกินไปจานนี้
Yes! Wow! Come on! Come on!
อื้อหือพี่แกไม่ไหลยาวให้อะดิ
Nice.
เบ็ดสี่ร้อยก็ยังเอาไม่อยู่นะฮะ
Yes!
มาหน่อยเฮ้ย
Nice. Yes! Nice.
ไม้พันครับผม ไม้พันครับผม
Yes! Nice. Excellent. Yes! Wow! Come on! Come on!
สวยฮะ
Great job!
โอเคนะคน วันนี้ก็ได้กำไรมาแล้วผม นิดๆหน่อยๆฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครมีอะไรแนะนำดีๆก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยฮะ สวัสดีครับ